วันนี้มาติดตามว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมาเมื่อเฟดได้ปรับขึ้นดอกเบี้ยแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2000 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะซึ่งในขั้นต้นนั้นต้องยอมรับว่าตลาดทุนตอบรับด้วยดี เพราะคาดหวังว่าเฟดนั้นจะขึ้นดอกเบี้ยในอัตราประมาณนี้ และทำให้นักลงทุนโล่งใจ เพราะบางคนก็เชื่อว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยสูงกว่านี้คือ 0.75% ซึ่งก่อนหน้านี้เจอโรม พาวเวลยังกล่าวอีกว่าเฟดนั้นไม่ได้พิจารณาอย่างจริงจัง ถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 75 จุด ซึ่งลดความคาดหวังของตลาดบางส่วน เรื่องที่เฟดจะเข้มงวดในเชิงรุก ส่วนในอนาคตก็คาดหวังได้ว่าจะไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยที่แรงกว่านี้ เพราะพาวเวลกล่าวว่าผู้กำหนดนโยบาย คือคณะกรรมการของเฟดพร้อมที่จะอนุมัติการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในขนาดใกล้เคียงกันในการประชุมนโยบายที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม ส่วนตลาดคริปโตนั้นอาจจะเข้าสู่ตลาดกระทิง หลังจากการประกาศขึ้นดอกเบี้ย บิตคอยน์ได้เพิ่มขึ้น 5% มุ่งสู่หลัก 40,000 เหรียญ เนื่องจากความเชื่อมั่นในเชิงลบลดลงจากรายงานของ CoinDesk และหลังการขึ้นดอกเบี้ยดัชนี Fear and Greed Index ที่ใช้จับตาบิตคอยน์ปรับมาอยู่ที่ระดับใกล้กับ Extreme Fear มากขึ้น โดยการปรับลงมาในแดน Fear อาจเป็นสัญญาณว่านักลงทุนวิตกกังวลเกินไป ซึ่งนั่นอาจเป็นโอกาสในการเข้าซื้อ ถัดมาต้องจับตาทองคำ ซึ่งหลังจากที่พาวเวลกล่าวออกมาพร้อมกับให้เหตุผลเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยว่าเพื่อปราบเงินเฟ้อทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้น เนื่องจากทองคำนั้นเป็นสินทรัพย์ที่ใช้เก็งกำไรในช่วงที่เงินเฟ้อรุนแรง ส่วนธนาคารรายใหญ่ของสหรัฐ ซึ่งรวมถึง JP Morgan Chase Wells Fargo Bank และ Citibank ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยพิเศษเป็น 4% โดยมีผลในวันพฤหัสบดี ซึ่งอัตราดอกเบี้ยเงินกู้พื้นฐานก็เพิ่มขึ้นอีก 50 จุด ตามเกณฑ์ที่ธนาคารกลางกล่าวในแถลงการณ์ ส่วน CNBC ได้รายงานว่าหลังการขึ้นดอกเบี้ยในครั้งนี้ จะต้องจับตาสิ่งที่แพงขึ้น คือดอกเบี้ยเงินกู้ทั้งหลาย เช่น ดอกเบี้ยบ้าน ดอกเบี้ยบัตรเครดิต ซึ่งชาวอเมริกันใช้กันอย่างกว้างขวาง แม้แต่การขึ้น 1% ก็อาจทำให้ค่าใช้จ่ายของชาวอเมริกันเพิ่มขึ้น ซึ่งต้องดูว่าจะเป็นการซ้ำซ้อนกับภาวะเงินเฟ้อหรือไม่ซึ่งการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 0.75% ซึ่งเป็นการขึ้นดอกเบี้ยที่มากที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ปี 2000 หรือปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรุนแรงที่สุดในรอบ 22 ปี ซึ่งทำไมเฟดถึงได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยรุนแรงขนาดนี้ ประการแรกคือคณะกรรมการเฟดกล่าวว่าแม้ว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยรวมจะลดลงในไตรมาสแรก แต่การใช้จ่ายของครัวเรือนและการลงทุนคงที่ของธุรกิจยังคงแข็งแกร่ง การจ้างงานเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา และอัตราการว่างงานลดลงอย่างมาก อัตราเงินเฟ้อยังคงเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งสะท้อนถึงความไม่สมดุลของอุปสงค์และอุปทานที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของราคาพลังงานที่สูงขึ้น และแรงกดดันด้านราคาในวงกว้าง อันดับที่ 2 คือการรุกรานของยูเครนโดยรัสเซียทำให้เกิดความยากลำบากอย่างมากต่อผู้คนและเศรษฐกิจ ซึ่งในต่อเศรษฐกิจแล้วสหรัฐมีความไม่แน่นอนสูง การบุกรุกและเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกำลังสร้างแรงกดดันเพิ่มเติมต่ออัตราเงินเฟ้อ และมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้การปิดเมืองที่เกี่ยวข้องกับโควิดในจีน มีแนวโน้มที่จะทำให้ซัพพลายเชนหยุดชะงักลง คณะกรรมการให้ความสำคัญกับความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อเป็นอย่างมาก ประการที่ 3 คือคณะกรรมการพยายามที่จะบรรลุการจ้างงานสูงสุด และอัตราเงินเฟ้อในอัตรา2% ในระยะยาว ด้วยจุดยืนของนโยบายการเงินที่แน่วแน่อย่างเหมาะสม โดยคณะกรรมการคาดว่าอัตราเงินเฟ้อจะกลับสู่เป้าหมายที่ 2% และตลาดแรงงานจะยังคงแข็งแกร่ง เพื่อสนับสนุนเป้าหมายเหล่านี้ คณะกรรมการจึงตัดสินใจเพิ่มช่วงเป้าหมายสำหรับอัตราเงินกองทุนของรัฐบาลกลางเป็น 3/4 หรือ 1% และคาดว่าการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงเป้าหมายจะเป็นระดับที่เหมาะสม และประการที่ 4 คือคณะกรรมการตัดสินใจที่จะเริ่มลดการถือครองหลักทรัพย์ธนารักษ์และตราสารหนี้และหลักทรัพย์ค้ำประกันโดยหน่วยงานในวันที่ 1 มิถุนายน โดยคณะกรรมการจะติดตามดูผลกระทบของข้อมูลที่เข้ามาเพื่อแนวโน้มเศรษฐกิจต่อไป และคณะกรรมการจะเตรียมปรับจุดยืนของนโยบายการเงินตามความเหมาะสม หากมีความเสี่ยงที่อาจขัดขวางการบรรลุเป้าหมายของคณะกรรมการ โดยการประเมินของคณะกรรมการจะพิจารณาข้อมูลที่หลากหลาย ซึ่งรวมถึงการอ่านข้อมูลด้านสาธารณสุข สภาวะตลาดแรงงาน แรงกดดันด้านเงินเฟ้อ และการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อ และการพัฒนาด้านการเงิน และระหว่างประเทศ ซึ่งหลังจากที่เฟดได้ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย รายงานเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา หุ้นดาวโจนส์ได้ปิดลบ 98.60 จุด ซึ่งกังวลว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยอีก ซึ่งราคาน้ำมันก็ได้พุ่งขึ้นอีก 1.51 ดอลลาร์ ขณะที่ทองคำเพิ่มขึ้นอีก 7.1 ดอลลาร์ ซึ่งดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดที่ 32,899.37 จุด ลดลง 98.60 จุด หรือลบ 0.3% ดัชนี S&P 500 ปิดที่ 1,513.34 จุด ลดลง 23.53 จุด หรือติดลบ 0.57% และดัชนี NASDAQ ปิดที่ 12,144.66 จุด ลดลง 173.03 จุด หรือลบ 1.4% เนื่องจากนักลงทุนวิตกว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจำเป็นจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก เพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ โดยสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสอินเตอร์มีเดียตหรือ Light Sweet Crude งวดส่งมอบเดือนมิถุนายน เพิ่มขึ้น 1.51 ดอลลาร์ หรือ 1.4% ขึ้นมาปิดที่ 109.77 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์งวดส่งมอบเดือนกรกฎาคม เพิ่มขึ้น 1.49 ดอลลาร์ หรือ 1.3% มาปิดที่ 112.39 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล โดยราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกัน เนื่องจากการที่สหภาพยุโรปหรือ EU เตรียมคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซียนั้น ได้เพิ่มแนวโน้มที่ปริมาณน้ำมันจะตึงตัว ส่วนราคาทองคำโคเม็กซ์งวดส่งมอบเดือนมิถุนายน เพิ่มขึ้น 7.1 ดอลลาร์ หรือ 0.38% มาปิดที่ 1,882.8 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่ปรับตัวลงประมาณ 0.5% ในรอบสัปดาห์นี้และนอกจากนี้แบงก์ชาติได้ชี้แจงว่าการที่เฟดนั้นขึ้นดอกเบี้ยรุนแรงทำให้เงินทุนไหลออกจากประเทศไทย โดยคุณจันทวรรณสุจริตกุลผู้ช่วยผู้ว่าการสายสื่อสารและความสัมพันธ์องค์กร ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่าผลการประชุมของเฟดเป็นไปตามความคาดหมายของผู้ร่วมตลาด และมีความชัดเจนขึ้นว่าธนาคารกลางให้ความสำคัญกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยในจังหวะที่ไม่เร็วและแรงกว่าที่ตลาดจะรับได้ทำให้เงินทุนเคลื่อนย้ายในภูมิภาคเอเชียและไทยเป็นไปตามปกติสำหรับตลาดไทยนั้นมีเงินทุนไหลออกเล็กน้อย ซึ่งไหลออกจากตลาดหุ้น 181 ล้านบาท และไหลออกจากตลาดพันธบัตร 2,001 ล้านบาท โดยอย่างไรก็ตามตลาดก็อาจผันผวนจากปัจจัยอื่นได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์โลกและความล่าช้าของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประเทศใหญ่ ดังนั้นผู้ที่ค้าขายระหว่างประเทศควรให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนอย่างสม่ำเสมอค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ